สวัสดีจ้ามื้อนี้กับพ่อกับเจ้อ้วนที่เก่าจ้าสิพามากินหม่ำลูกบอลจ้ากลมๆอ่ะไปจ้า พร้อมแจวพี่น้องโอ้ยแจวบ้านเอาคักบัก บักคักอ๋อ ไป คำแรกกับบายแจวก็แล้วกันพี่น้องอ๋อ ไป อืม อืม อ๋อ โอ้โห อืออันนี้เจ๊อ้วนเอามาย่างเลยจ้ะมันก็สีทรงแบบว่า ประมาณจะจะแห้งๆแน่เนาะค่ะเนาะ เอาไปโหลดจ้ะ อืม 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 ไปจ้ะ
Wow.
อืม อันนี้เจ๊อ้วนเอามาย่างเนาะค่ะเนาะมันกะทิแห้งๆก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะ อืม เอา ไปตามด้วยกระเทียม ขาดไม่ได้เลยจ้าลูกโดดพี่น้องอ๋อลูกโดดเสียบเข้าไป ไปจ้ะ อืมเลิศ เช่นเคยจ้าสาว อืม คักน้องคักคือเขา โอ้ย อุ๊บเนาะมันจะเหนียวเหนียวได้ได้จ้ะเด้อ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแบบแห้งๆเนาะค่ะเนาะ เป็นม่ำแห้งๆ จำใส่แจ่ว อืม แซ่บแน่นอนจ้ะมื้อนี้ครับ เอาตัวไปแล้วจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้อ้วนเลยจ้ะ มื้อเช้าโอ้ยมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย